ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ ระวัง มุกซ้ำๆของโจรออนไลน์ที่หลายคนยังเผลอตกเป็นเหยื่อ อ้างการไฟฟ้าส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส เข้าโทรศัพท์มือถือด้วยคำหลอกล่อเช่น คิดค่าไฟเกิน คิดเงินผิด คืนเงินประกัน พร้อมแนบลิงก์อันตรายให้กดเข้าไป สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือตำรวจไซเบอร์เปิดเผยว่า คนร้ายบางกลุ่มแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวง ส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งว่าเนื่องด้วยเจ้าหน้าที่คำนวณค่า เอฟ ที ไฟฟ้าผิด ทำให้เก็บค่า เอฟ ที ไฟฟ้ามาเกิน ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช มี ดอท บี ดับเบิลยู แซด ดอท ซี ซี เมื่อเหยื่อหลงเชื่อกดลิงก์เพิ่มเพื่อนไลน์ คนร้ายสวมรอยเป็นเจ้าหน้าที่ขอชื่อและเบอร์โทรศัพท์ แล้วคนร้ายจะโทรมาพร้อมหลอกให้โหลดแอปพลิเคชันการไฟฟ้านครหลวงปลอมที่ส่งลิงก์มาให้ทางไลน์ ซึ่งเมื่อกดเข้าไปจะมีข้อความและสัญลักษณ์ด้านบนเป็น Google Play เพื่อให้เหมือนว่าเป็นการโหลดจาก Google Play แต่ความจริงเป็น Google Play ปลอม จากนั้นจะหลอกให้กดโหลดแอปพลิเคชันควบคุมเครื่องโทรศัพท์ แล้วให้เหยื่อกรอกชื่อหมายเลขโทรศัพท์ตั้งรหัสผ่าน หก ตัว สอง ชุดที่ไม่ซ้ำกัน กดยืนยันข้อมูล สาม จุดให้เป็นสีน้ำเงินเพื่อยืนยันตัวตน จากนั้นหน้าจอจะเกิดข้อความค้าง ขึ้นข้อความว่า อยู่ระหว่างโหลดข้อมูล โดยคนร้ายจะหลอกว่าให้โหลดข้อมูลไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเงินจะเข้าบัญชี แต่ปรากฏว่าในระหว่างนั้นคนร้ายได้สุ่มนำรหัสที่เราใส่ไป หรือจากวันเดือนปีเกิดเรา หรือจากหมายเลขโทรศัพท์ไปทดลองเข้าแอปธนาคารในโทรศัพท์ โอนเงินออกจากบัญชีเหยื่อไป จุดสังเกตของมิจฉาชีพ หนึ่ง ไลน์เป็นชื่อบัญชีส่วนบุคคลสามารถโทรหากันได้ สอง เว็บไซต์ปลอมนามสกุลของโดเมนมักลงท้ายด้วย .cc สาม บนหน้าจอระบุหน้าเว็บไซต์ Google Play แต่ลิงก์ที่แสดงเป็น เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช มี ดอท ที ดับเบิลยู ดอท ซี ซี สี่ แอปพลิเคชันของปลอม เอ็ม อี เอ Smart Life ไม่มีข้อมูลติดต่อของนักพัฒนาซอฟต์แวร์ และแอปพลิเคชันในเครือ วิธีป้องกันจากมิจฉาชีพ หนึ่ง ไม่เปิดอ่านหรือกดลิงก์ใน เอส เอ็ม เอส แปลกปลอม หรือติดตั้งแอปพลิเคชันที่มิจฉาชีพหลอกให้ติดตั้ง สอง กรณีมีการส่ง เอส เอ็ม เอส ที่ผิดปกติ ควรโทรศัพท์ตรวจสอบกับการไฟฟ้านครหลวง เอ็ม อี เอ Call Center โทร หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ โดยตรง สาม หากต้องการติดตั้งแอปพลิเคชันใดๆ ควรโหลดและติดตั้งจาก Google Play Store หรือ Apple Store เท่านั้น ไม่ควรดาวน์โหลดจากลิงก์หรือข้อความที่มีคนส่งให้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขอแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนได้รู้เท่าทันรูปแบบกลโกง และเพื่อให้รู้เท่าทันภัยออนไลน์ในรูปแบบใหม่ สามารถติดตามข้อมูลการแจ้งเตือนภัยออนไลน์ได้จากเว็บไซต์ และเพจ Facebook เตือนภัยออนไลน์ หรือโทรสายด่วน หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง